สวัสดีค่ะ ทุกท่านบน YouTube เลยนะคะ สบายกันดีนะ แล้วก็ขอสวัสดีนะคะ ท่านสมาชิกค่ะช่อง YouTube WANSUGAR Love Chinese Novel and Series นะคะ ที่เลี้ยงกาแฟหวานทุกๆเดือนค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลย แล้วก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆที่ตามมาจากแฟนเพจ WANSUGAR Love Chinese Novel and Series นะคะ episode นี้นะคะ เราก็มาต่อกันค่ะ ดาราจักรรักรำนำใจ สองแล้วนะคะ หรือว่าชื่อเก๋ๆนะคะ โอ้โห ชื่อ ชื่อคือดูลึกดูเก๋แล้วก็ดูสวยมากเลยนะคะ ก็คือดั่งห้วงสมุทรนะคะ ลิขิตจันทา ดั่งห้วงสมุทรลิขิตจันทา โอ้โห ลึกเข้าไปอีกนะคะ <laughs> เอาละค่ะ ดราม่ามาเต็มเลยนะคะ สำหรับช่วงที่สองของเรื่องนี้นะคะ episode นี้หวานมีเรื่องราวของผู้หญิงในอุดมคติขององค์ชายสามมาฝากค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วในนิยายต้นฉบับนะคะ ก็คือท่านเป็นคนที่ไม่สนผู้หญิงค่ะ ชอบทำแต่งงานอย่างเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นบุคคลที่ที่เหมาะที่จะเป็นฮ่องเต้มากที่สุดนะคะ รักไม่ยุ่งมุ่งแต่งงานจริงๆค่ะจริงๆแล้วนะคะ สำหรับองค์ชายสามเนี่ยเขามีบุคลิกภาพที่คนทั่วไปจะไม่ค่อยพึงพอใจเขา เพราะว่าจะเป็นคนแข็งๆ แล้วก็เป็นคนที่ มีหลักการมากจนเกินไปนั่นเองนะคะ ก็มีเพียงแค่หลิงปู้อีเท่านั้นแหละค่ะ ที่ที่คอยเป็นฝ่ายสนับสนุนองค์ชายสามอยู่นะคะ แต่ว่ายังไม่มีใครรู้นะคะ ในละครก็จะยังไม่มีใครรู้ค่ะ ก็ว่าคนที่หลิงปู้อีช่วยจริงๆแล้วที่จะให้ได้ขึ้นครองบัลลังก์เนี่ยก็คือองค์ชายสามนั่นเองนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ รัชทายาทองค์ปัจจุบันนะคะก็รักหลิงปู้อีเช่นเดียวกัน เพราะว่ารัชทายาทเป็นคนใจอ่อน แล้วก็เป็นคนที่ คิดตลอดเวลาถึงความเป็นพี่น้องนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะไม่ค่อยมีเรื่องกับใคร แต่ว่าเป็นคนอ่อนแอมากเกินไปนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ รัชทายาทก็จึงไว้วางใจหลิงปู้อีมากๆนี่เองก็ถึงขนาดที่ว่าตอนที่หลิงปู้อีต้องไป กำจัดนะคะ จวนของคนในจวนของหลิงโหเนี่ยก็คือเอาคนของรัชทายาทนี่แหละค่ะไปนะคะ เพราะว่าเหมือนฮ่องเต้ท่านก็มีความรู้สึกว่าหลิงปู้อีจะต้องก่ออะไรบางอย่างขึ้นมาแน่ๆเลยนะคะ ก็มีการกีดกันเรื่องกำลังทหารไว้ช่วงหนึ่งค่ะ แต่ว่าก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรหลิงปู้อีได้นะคะ เพราะว่าหลิงปู้อีก็ไปสั่งย้ายกองกำลังของตงกงมาใช้นะคะ ก็เลยทำให้ แจ็คพอตไปตกอยู่ที่องค์รัชทายาทที่ต้องถูกฮ่องเต้ปลดออกไป ก็เพราะว่าความใจอ่อนของรัชทายาทที่อะไรๆก็ยกให้หลิงปู้อีหมดนี่แหละค่ะ แล้วหลิงปู้อีก็นำไปใช้ในเรื่องแบบนี้นะคะ ก็ทำให้คุณสมบัติที่ไม่เหมาะในการเป็นจักรพรรดิเนี่ยปรากฏต่อสายตาของฮ่องเต้จนฮ่องเต้ได้โอกาสพูดขึ้นมานั่นเองค่ะ ส่วนองค์ชายสามนะคะ มีบุคลิกที่แข็งกร้าวมากๆ แล้วก็ไม่เล่นชู้ก็คือไม่ชอบเรื่องผู้หญิงนะคะ แต่ว่า ญาติญาติของพวกเขาถามว่าส่งผู้หญิงมาให้เยอะไหมส่งมาเยอะนะคะโดยโดยเฉพาะสกุลเย่นี่แหละค่ะสกุลทางท่านแม่นะคะเพราะว่าสกุลเย่เนี่ยขัดขวางองค์รัชทายาทเต็มที่เลยเพราะว่ารัชทายาทเป็นลูกของฮองเฮาเฉียนแล้วก็แต่งงานนะคะกับผู้หญิงตระกูลฉู่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดรัชทายาทขึ้นครองราชย์เนี่ย ตระกูลฉู่ก็จะต้องมีหน้ามีตาขึ้นมาแล้วเดี๋ยวก็จะมาบดบังตระกูลเย่เข้าไปอีกนะคะส่วนตระกูลเย่เนี่ยโอ้โหเกลียดมีเรื่องมากับตระกูลเฉียนมากๆเลยค่ะเพราะฉะนั้นเขาก็ไม่ชอบทางฮองเฮาอยู่แล้วนะคะคือพวกนี้จะมีความหลังกันมาอันยาวนานนั่นเองค่ะ ในเรื่องนี้นะคะในการที่ ตำแหน่งรัชทายาทมีการเก่งกันเนี่ยก็จะมีโอ้มีหลายฝักหลายฝ่ายมากๆเลยนะคะคือตระกูลเย่ตระกูลทางแม่คือตระกูลของเย่เฟยเนี่ยมีการประชุมเยอะมากเลยค่ะแล้วเขาก็วิเคราะห์กันมาว่าองค์ชายสามอ่ะก็คือมีบุคลิกที่แข็งก้าวแล้วก็ไม่เชื่อฟังพวกเขาควบคุมยากผู้หญิงที่ส่งไปก็ไม่ถูกใจคือไม่ไม่แต่งเป็นมเหสีสักทีรับเป็นสนมนะคะแล้วสนมก็รับคนเดียวด้วยนะคะ องค์ชายสามรับสนมอะรับคนเดียวค่ะก็ทำให้ทางตระกูลเย่นะคะก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีเพื่อที่จะให้องค์ชายสามมาเห็นดีเห็นชอบกับตัวพวกเขานะคะส่วนทางเย่เฟยที่เป็นตระกูลเย่เองแล้วต่อมาได้ขึ้นเป็นฮองเฮานะคะคือท่านก็ไม่ได้เห็นแก่ตระกูลของท่านเพราะว่าท่านน่ะเอ่อเห็นแก่ฮ่องเต้แล้วก็เห็นแก่บ้านเมืองนั่นเองค่ะถือว่าเป็น อนาคตฮองเฮาที่ดีแล้วก็เด็ดขาดมากเช่นเดียวกันนะคะสำหรับเย่เฟยนะคะก็สรุปแล้วก็คือทั้งเย่เฟยแล้วก็ทั้งองค์ชายสามเนี่ยคือไม่สนไม่แคร์ใดๆกับกับตระกูลเย่ค่ะแล้วต่อไปเนี่ยไอเสี่ยวเย่โหเนี่ยก็ทำผิดมากมายเลยนะคะถึงกับขั้นจะก่อกบฏกันเลยทีเดียวค่ะซึ่งทาง ท่านจากองค์ฮองเฮาในอนาคตนะคะเย่เฟยก็จัดการได้อย่างเด็ดขาดเช่นเดียวกันเดี๋ยวเราจะได้เห็นถึงความเด็ดขาดของท่านมากไปอีกนะคะจากที่เราได้เห็นแล้วในตอนที่สามสิบนะคะเรียกได้ว่าฟาดตูมตูมเลยค่ะฟาด ฟาดไม่สนหน้าอินหน้าพรมเลยนะคะสุดยอดแล้วค่ะเย่เฟยนะคะตอนนี้ท่านยังเป็นเฟยอยู่นะคะทางตระกูลเย่นั้นก็ลงความเห็นกันว่าพวกเขาจะสนับสนุนองค์ชายน้อยนะคะก็คือองค์ชายสิบนู่นเลยค่ะก็เอาองค์น้อยๆเลยนะคะเพราะว่าได้ควบคุมได้ง่ายค่ะอันนี้คือทีมของทางตระกูลเย่นะคะตระกูลทางฝ่ายแม่ค่ะไม่ได้เชียร์องค์ชายสามต่อมานะคะก็สนมที่ท่านรับนั่นนะหนึ่งคนนะนะคะจากไอ้ตระกูลเย่เนี่ยทำผิดนะคะก็คือกดขี่ประชาชนค่ะโอ้โหองค์ชายสามก็ได้มอบตัวสนมนางนั้นนะคะไปยังสำนักงานเอของนิติกรมนิติบัญญัติเลยนะคะเพื่อให้ลงโทษอย่างรุนแรงค่ะแม้กระทั่งนางสนมนั้นขอร้ององค์ชายสามอย่างไรนะคะองค์ชายสามก็ไม่มีอภัยให้ก็ไม่ยอมค่ะในที่สุดนางก็เลยฆ่าตัวตายไปเองนะคะ องค์ชายสามเนี่ยก็เขาจะมีมาตรฐานเป็นของตัวเองค่ะแล้วเขาก็มีผู้หญิงในอุดมคติด้วยนะคะเขาอะคิดว่าผู้หญิงที่มีคุณธรรมที่สุดเนี่ยก็คือเสี่ยวหยวนอีค่ะท่านแม่ของเหนียวเหนียวของพวกเรานั่นเองนะคะเป็นผู้หญิงในอุดมคติขององค์ชายสามค่ะคือเขาก็จะแบบว่าเออผู้หญิงอย่างเสี่ยวหยวนอีนะมีหลายครั้งที่แม้กระทั่งตอนตั้งครรภ์เนี่ยมีมีความยากลำบากอยู่แล้วในความเป็นผู้หญิงก็ยังสามารถช่วยเหลือสามีของนางในสนามรบได้นะคะโอ้เพื่อนๆอึ้งไปเลยไหมคะองค์ชายสามนะคะมีเซียวหยวนอีท่านแม่ของเฉิงเซ้าชางเป็นผู้หญิงในอุดมคตินะคะแต่ด้วยความที่อายุก็ต่างกันก็คือไม่ได้มีความรักแบบแบบปลื้มแบบว่ารักชู้สาวอะไรแบบนี้ไม่ใช่นะแต่ว่าผู้หญิงที่ท่านชอบนะคะที่องค์ชายสามชอบจะต้องมีลักษณะเนี่ยเหมือนอย่างเนี้ยเหมือนเสี่ยวหยวนอีค่ะแม้แต่นะคะคนที่เป็นฮองเฮาอยู่คือแม้แต่ท่านแม่ของขององค์ชายสามเองเขาก็ยังรู้สึกว่าเออยังไม่ใช่ประเภทที่รู้สึกว่ามีคุณธรรมมากนักนะคะคือเปรียบเทียบกับเสี่ยวหยวนอีแล้วเนี่ยองค์ชายสามอ่ะคือด้วยความก็ปากจัดแล้วก็บุคลิกก็แข็งก้าวก็กล้าพูดแหละค่ะว่าเสด็จแม่มีคุณธรรมน้อยกว่าเสี่ยวหยวนอีนะคะซึ่งก็แน่นอนว่าดังนั้นเขาก็เลยมองเอ่อเฉิงเซ้าชางไปในอีกรูปแบบหนึ่งเช่นเดียวกันสำหรับองค์ชายสามก็คือคือมองแบบไม่ไม่ได้ชื่นชอบแบบแฟนซีอะไรแบบนี้แต่ว่ามองว่าเฉิงเซ้าชางเป็นผู้หญิงที่มีความแปลกนะคะกว่าผู้หญิงที่ ทั่วๆไปตามพื้นฐานแล้วควรจะเป็นนั่นเองค่ะแม้ว่านะคะอุปนิสัยแล้วก็ท่าทางขององค์ชายสามเนี่ยจะไม่เป็นที่ถูกใจของใครหลายๆคนเนี่ยแต่ก็ไม่มีใครที่จะกล้าวิพากษ์วิจารณ์เขาได้นะคะแล้วก็เขาก็จะติดต่อกับผู้คนไม่กี่คนแล้วค่ะสำหรับองค์ชายสามนะคะก็หลังจากที่รัชทายาทสละไปแล้วสละตำแหน่งไปแล้วนะคะเขาก็เลยได้ ขึ้นเป็นรัชทายาทอย่างถูกต้องตามธรรมชาตินั่นเองตรงนี้มีเหตุนะคะจริงๆแล้วเนี่ยก็คือฮ่องเต้รู้สึกว่าเอ๊ะหลิงปู้อีนี่คือคือแข็งมากเลยนะแล้วก็มีคือคือเป็นฮ่องเต้ต้องฉลาดใช่ไหมคะเป็นพ่อด้วยเพราะฉะนั้นเขาดูออกว่าสองคนเนี้ยช่วยเหลือกันก็คือหลิงปู้อีเนี่ยจะช่วยให้องค์ชายสามขึ้นครองราชย์นั่นเองดังนั้นเนี่ยฮ่องเต้ก็เลยเหมือนกับยิงกระสุนนัดเดียวได้นกสองตัวก็คือให้หลิงปู้อีไปอยู่ที่ชายแดนเนี่ยเป็นเวลาห้าปีเนี่ยนะคะก็คือเออได้แยกจากจากองค์ชายสามไปก่อนเพราะตอนนั้นตำแหน่งรัชทายาทยังคงเป็นของรัชทายาทองค์ปัจจุบันคือลูกของฮองเฮาเฉียนนะคะแล้วทีเนี้ยท่านก็กลัวว่าเดี๋ยวหลิงปู้อีก็คือ จะตัดสินใจเลยว่าช่วยองค์ชายสามขึ้นครองราชย์ก็คือจัดรัฐประหารอะไรแบบนี้ ซึ่งก็จะทำให้การก้าวสู่บัลลังก์ขององค์ชายสามเนี่ยเป็นไปอย่างไม่ถูกต้องตามทำนองคองธรรมนะคะ เพราะฉะนั้นคือฮ่องเต้เหวินน่ะท่านเป็นคนฉลาดค่ะ ท่านก็จับแยกเลยนะคะ จับลูกชายแยกจากกันออกไปค่ะ นี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะคะ เดี๋ยวพวกเราจะได้เห็นถึงแนวคิดของฮ่องเต้ คือฮ่องเต้ที่เราเห็นนะตอนนี้นะคะ ถึงแม้ว่าจะดูมีความตลกขบขันแต่จริงๆแล้วโอ้โห สายตาคือเฉียบแหลมมากๆนะคะ ไม่อย่างนั้นไม่สามารถที่จะรักษาบัลลังก์ไว้ได้แน่นอนค่ะ เดี๋ยวจะได้เห็นในแนวความคิดของท่านนะคะ ลึกซึ้งจริงๆ มาค่ะ สรุปประเด็นของ episode นี้กันก่อนนะคะ ผู้หญิงในอุดมคติขององค์ชายสามเนี่ยก็คือเซียวหยวนอีค่ะ ท่านแม่ของเหนียวเหนียวนั่นเองนะคะ ใครเดาถูกบ้างหรือใครทายถูกบ้างก็มาคอมเมนต์คุยกับแอดวานได้เลยนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ทายใครเลยก็คุยกับแอดวานได้ค่ะ คอมเมนต์มาเลยนะคะ ยินดีมากๆค่ะ มีความสุขกันมากๆนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันในประเด็นอื่นๆอีกนะคะ episode นี้หวานลาไปก่อนนะคะ มีความสุขกันมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ